สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ บาร์เซโลนาคิดการใหญ่หวังฉกคาวานี่ออกจากลังผีมกราคมนี้ ข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าหลังจากที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานั้นสูญเสียลีโอเนลเมสซี่ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมง รวมทั้งปล่อยตัวอองตวนกรีซมันคืนให้กับแอตเลติโกมาดริดด้วยเงื่อนไขยืมตัวบวกออปชั่นซื้อขาด ทำให้ทีมดังจากลาลิก้านั้นมีแผนจะดึงเอดิสันคาวานี่ไปใช้งานในระยะสั้นเพื่อทดแทนการขาดหายไปของกองหน้าระดับโลก ส่วนโอกาสการย้ายทีมครั้งนี้คงเกิดขึ้นยากเพราะเอดิสันคาวานี่เคยปฏิเสธบาร์เซโลนามาแล้วครั้งหนึ่ง รวมทั้งแมนยูไนเต็ดก็คงไม่คิดที่จะปล่อยเอดิสันคาวานี่ออกจากทีมในช่วงมกราคมนี้แน่นอน โรนัลโดปลุกเร้าแข้งผีเราต้องกลับมาให้ได้นะ หลังจากทีมปีศาจแดงทำผลงานได้ไม่เข้าตาพ่ายแพ้คาบ้านต่อเวสต์แฮมและวิลล่าสองนัดติดนั้นทำให้คริสเตียโนโรนัลโดได้มาโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัวว่า นี่ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการแข่งขันระดับพรีเมียร์ลีกที่เป็นลีกที่แข็งแกร่งที่สุดนะ ทุกๆแต้มล้วนมีค่าและเราทุกคนต้องลุกขึ้นสู้และแสดงความแข็งแกร่งให้ทุกๆคนเห็นว่าแมนยูไนเต็ดแข็งแกร่งแค่ไหน ถ้า ซี อาร์ เซเว่น พูดซะขนาดนี้เราก็เชียร์และให้กำลังใจกันหน่อยนะเด็กผี โซชาไม่โอเค มาร์ติเนสโกวิลล่าปั่นหัวโรนัลโดกับบรูโน่ โดยโอเล่กุนนาโซชากล่าวอย่างไม่พอใจในจังหวะที่แมนยูไนเต็ดได้ลูกจุดโทษ แต่ดาเมียนมาร์ติเนสผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่านั้นได้กล่าวท้าทายคริสเตียโนโรนัลโด โดยเขาพูดกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสและชี้มือไปยังคริสเตียโนโรนัลโดแล้วพูดว่า ไปเรียกลูกพี่แกมายิงสิ ลูกพี่ของแกน่าจะยิงกับฉันมากกว่าแกนะ ซึ่งหลังจากนั้นบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็ยิงลูกจุดโทษพลาดเสยคานอย่างไม่คาดคิด ทำให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสสุด fail เพราะโดนผู้เล่นแอสตันวิลล่าแสดงอาการสะใจและเยาะเย้ยอย่างเห็นได้ชัด โดยโอเล่กุนนาโซชาได้ให้สัมภาษณ์พูดถึงจังหวะนี้ว่า ผมไม่ชอบวิธีของมาร์ติเนสที่ทำกับผู้เล่นของเราเลย มันส่งผลกระทบอย่างเห็นได้ชัด และมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยที่เราต้องมาเห็นเรื่องแบบนี้ แต่สำหรับแฟนแมนยูไนเต็ดแล้วนะโอเล่ก็ไม่ต้องคิดมากอะไร แมตช์หน้าที่ไปเยือนวิลล่าที่บ้านเขานั้นก็แค่เอาชนะให้ได้แล้วชูมือสะใจให้แม่งดังๆสิจ๊ะนะโอเล่ คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กระจกอลอย ไอโฟน สิบสาม Gorilla Tougher Than Other เพราะว่าเราแกร่งกว่าใคร คิดถึงผลิตภัณฑ์กระจกอลอยคิดถึง Gorilla นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า ช่วงนี้ผลการแข่งขันอาจจะไม่เป็นใจยังไงก็เป็นกำลังใจให้เด็กผีนะครับ